สวัสดีค่ะ สาวเรณูค่ะ คลิปนี้สาวเรณูก็จีมา ไม่รู้อะ อดใจไม่ไหว อยากเห็นน่ะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วย <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เอาค่ะ มาดูกัน สาวเรณูทำไง แต่ว่าถ้าไม่มีเสียงก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะสาวนูก็ชาร์จไอ้ที่ไมค์อยู่ค่ะ มันคงจะไม่ได้ยินค่ะ แต่ว่ามาดูกันว่าสาวนูจะทำอะไร เนาะ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ มันต้องทำอะไรค่ะ สาวนูไม่ชอบอยู่นั่งอยู่ก็นั่งเฉยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยค่ะ มา ไปจัดการกันเลย <laughs> อดใจไม่ไหว ไปเลยค่ะ ไม่มีไมค์ด้วยค่ะ อาจจะขอโทษขออภัย เดี๋ยวมาดูภาพก็ได้ ไปดูผลงาน อุ้ย หอยนี่ชอบมากินด้วยสาวนุ้ย โอ้ย เห็นไหมเนี่ย ก็ได้ผลอยู่เด้อค่ะนี่ เดี๋ยวสาวนุ้ยจิรดน้ำเด้อค่ะ จิรดน้ำ อุ้ย อันนี้หัก อันนี้หัก อุ้ย ดอกหลายอยู่เด้อค่ะ ปีนี้ ปีนี้ดอกหลายอยู่เด้อค่ะ เด้อจ้ะ ดูนะคะ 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 โอ้ ไม่ได้ขี้โม้เด้อ สาวเรณูนี่ <coughs> สาวนุ้ยจะไปช้าๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวจ้ะ นี่นะคะ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวสาวนุ้ยจะรดน้ำเด้อค่ะ นี่ สาวนุ้ยจะรดน้ำนะคะ ดูจ้ะ นั่นนะคะ นะคะ ฮะ โอ้ย <laughs> สาวนุ้ยเก็บยาจ้ะ <laughs> ทำคลิป เข้าท่าเนาะ ไปค่ะ แล้วสาวนุ้ยรดน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวนุ้ยจะรดน้ำ ดูลูกสาวสาวเรณู <laughs> ลูกสาวก็เขาชอบน้ำค่ะ แล้วสาวนุ้ยจะรดน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวนุ้ยรดน้ำนะคะ โอ้ ดอกงาม ดอกงาม ดอกงามหลาย หลาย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  ไม่ใช่อะไรนะคะ เวลาออกผลผลิตออกดอกเราต้องใส่น้ำ สาวนุว่าสาวนุจะต้องรดน้ำทุกวันนะคะเนาะ เพราะว่าเขามีดอกมีผลผลิตแล้วค่ะ สาวนุว่านะ สาวนุต้องรดประมาณสองสามรอบค่ะ เพราะว่าเขาแห้งมากค่ะ สาวนุเห็นดอกเขาแล้ว ถึงจะได้ผลค่ะ ผลผลิตงาม นะ พอแล้วค่ะเนาะ พอละ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวนูจะให้ไปดูใกล้ๆเด้อค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ สาวนูรดน้ำเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวนูจะไปช้าๆ สาวนูคงจะไม่ได้ไปตลอดเส้นทางเด้อค่ะ สาวนูแค่โชว์ไปแค่นี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดู ดู ออกดอกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวนูว่าสาวนูจะเร่ง จิรดน้ำอีกสักสองรอบแล้ว สาวนูว่าจิ ค่อยดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห ผลผลิตสาวเรณูนะคะ ดก <laughs> ดก ลูกสาวชอบมอง เอ้ย ลูกชายมอง ดกค่ะ ดก เดี๋ยวจะไปเปิดตรงนั้นอีกค่ะนะ แถบนู้นอีกแถบนึงเนาะ ค่ะ สาวนูจะเปิด คอยดูผลผลิตนะคะ สาวนูว่าอากาศมันเริ่มดีแล้วค่ะ เปิดไปเถอะ สาวนูเห็นดอกเขาแหละ เปิดนะคะ เปิดผลผลิตสาวนู โอ้ ดู ดูดอก อุ้ย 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 โอ้ย ดอกงามค่ะ ดอกงาม มา <laughs> ตรงนี้เขาอาจจะร้อนค่ะ ตรงนี้ร้อนนะคะ ตรงนี้ร้อน เดี๋ยวอีกแถบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสาวนูจะเปิดอีกแถบหนึ่ง สาวนูจะเปิดอีกแถบหนึ่ง เปิดอีกแถบหนึ่งนะคะ โอ้ ตรงนี้แห้งเหี่ยว สาวนูต้องรดน้ำเลยค่ะ แห้งมากเลย โอ้ ตรงนี้แห้งมากเลยค่ะ หญ้าก็รกด้วย อันนี้ไม่ค่อยดอกเท่าไหร่ค่ะ แต่แถบนี้ออกดอกเยอะ ดูค่ะ ดอกขาว โอเค โอเคเด้อค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวสาวนุชจะมาอัปเดตภาพรวมเด้อค่ะ เดี๋ยวตอนนี้สาวนุขอรดน้ำก่อน เพราะว่าไม่มีคนช่วยสาวนุถือกล้องมันไกล เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวนุชจะมาอัปเดตว่าภาพรวมจะเป็นยังไงเด้อค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ เท่านั้น เหนื่อยแล้ว เอาแค่นี้เนาะ วันนี้ลงหลายคลิปแล้วค่ะ เหนื่อยเกิน <laughs> หมดแรง หมดแรงค่ะ วันนี้เอาแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ สาวนุไปแล้ว